สวัสดีครับวันนี้ มาติดตามหุ้นไทยบ่าย กับบ่าวไทยปันกันอีกรอบนะครับวันนี้ ไทยบ่ายเปิดช่องเก้าเปิดเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ไทยบ่ายวันนี้บ่าวไทยปันกัน ให้เด่น หนึ่งและสองนะครับ ให้ติดตามชมนะครับไทยบ่าย รูดหนึ่งและสองบน นะครับรูดหนึ่งและสองบนเท่านั้น นะครับ ฝาก ติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะครับใน ไทยบ่ายเปิดช่องเก้าเด่นหนึ่งและสองนะครับสำหรับชุดเจาะนั้น ชุดเจาะหนึ่งนั้นประกอบด้วย เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก นะครับตัวเน้นตัวเด่น ดอกจันกำกับไว้ให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมกลับด้วย นะครับ คนที่เข้ามาชมก็ ให้ติดตามชมนะครับสำหรับเด่น เด่นสองนั้นก็คือ เจ็ด สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สอง หก สอง แปด และ ห้า สอง นะครับตัวเน้นก็ตรงๆเน้นกำกับไว้เงียบให้เรียบร้อยนะครับคนที่เข้ามาชม คลิปก็อย่ากดข้ามนะครับกดดูไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับฟันสองนะครับ ไทยบ่ายเน้นฟันที่สองนะครับเด่นรูดหนึ่งและสอง ฟันสองสำหรับไทยบ่ายนะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามบ่าวไทยปันกันด้วยนะครับ สำหรับเน้นย้ำอีกทีนะครับก็คือชุดเจาะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หก นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับเน้นย้ำอีกที ที่มีดอกจันกำกับเน้นย้ำนะครับตรงๆกลับด้วยนะครับฟันสองนะครับ สำหรับ ฟันไทยบ่ายก็คือรูดหนึ่งและรูดสองฟันสองนะครับเน้นสองเป็นหลักนะครับสำหรับชุดสองนั้น สำหรับชุดสองที่ต้องการเน้นนั้นก็คือเน้นตรงที่มีดอกจันก็คือ ทั้งหมดก็มี เจ็ด สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สอง หก สอง แปด และ ห้า สอง เน้นที่ สาม สอง ศูนย์ สอง สอง หก และ สอง แปด นะครับเน้นย้ำนะครับ รูดบนอย่างเดียวนะครับท่านที่เข้ามาชมก็ขอให้โชคดีร่ำรวยปัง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 ทุกรอบนะครับ ขอให้รวยๆปัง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 นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม